เปลี่ยนลูกเขยแล้วค่ะเอาคนนี้ละค่ะเพราะคนนี้ดีเพราะแม่เนี่ยดูตลอดเวลานะคะแม่เนี่ยอยู่ใกล้ชิดตลอดเวลาค่ะขนาดอยู่ใกล้ชิดตลอดเวลา โทรหาแม่ก็ไม่รับ ครูบาอาจารย์โทรไปหาแม่ก็ไม่มีใครรับโทรไปหายายบอกคุณยายคะ หลานคุณยายน่ะไม่เข้าโรงเรียนนะคะหลานคุณยาย โดดเรียนอีกแล้วค่ะ เอาเหรอแล้วอยู่ที่ไหนอ่ะ ก็พากันไปตามหาโน่นเปามาจากออกมาจากบ้านผู้ชายโน่น น้องมึงพูดเอง น้องมึงออกมาพูดเองแล้วมึงก็พูดเองเพราะนี่คือพฤติกรรมที่พวกมึงแฉกันเองแล้วไม่ต้องไปใส่ร้ายป้ายสีโทษคนรอบนอกอีสัตว์ แมนบอ <laughs> อ้าวจริงไหมคะทุกคน ทุกอย่างตัวเองเป็นคนเอาออกมาพูด ทุกอย่างตัวเองเป็นคนเอาออกมานำเสนอ แต่ทุกอย่างใส่ร้ายป้ายสีที่จะให้คนอื่นว่าเขาใส่ร้าย อีบานตะไลเป็นไง อย่ามานั่งว่าอย่ามานั่งบูลลี่เด็กนะแล้วทุกวันด่าใครด่าลูกชัยพล ด่าลูกยายแตนทุกวัน ด่าหยาบหยาบคลายๆด่าสารพัดด่าสารเพสาบแช่งเขา อีสัตว์ เออนะ ไม่มีจรรยาบรรณอะไรเลยนอกจากหาคอนเทนต์ได้อะไรมางับปั๊บได้อะไรมางับปั๊บแล้วรู้ไหม เมื่อวานพออีเขียวเอ่อพออีกาดำส่งข้อมูลให้ ส่งข้อมูลให้ในคดีในชั้นศาลหมายเลขอย่างนั้นหมายเลขนี้คดีนี้มีอยู่สองคนที่ได้ มีกระดาษแผ่นนี้ คืออีกาดำกับน้องชาย แล้วมันไปถึงมืออีบานตะไลได้ยังไง ไปถึงมืออีบานตะไลงับปั๊บพองับเสร็จแล้วเป็นไงคะออกมานั่งว่นเบอร์เลยเอาขึ้นหน้าปกเลยเทเลอร์เลย วันนี้นะคะ ดิฉันได้หลักฐานมาในชั้นศาลนะคะ อืม พูดไปหมดทุกอย่างโฆษณาไปหมดให้เขาเห็นภาพสุดท้ายอีกาดำมันเห็นแล้วว่าเฮ้ยทำไมต้องทำแบบนี้ มันไม่ทำไมไม่ปกปิดให้กูเลยอ่ะ เห็นไหมฮะ เพราะอะไรคะหนึ่งหิวคอนเทนต์สองไม่มีความจริงใจให้ซึ่งกันและกัน อีกาดำเนี่ยมันก็ไม่ได้ไว้ใจอีบานตะไลหรอกแต่มันก็ต้องเอาไว้เพราะหนึ่งหาคนช่วยด่า เพราะไม่มีใครด่าได้บิดได้อย่างอีบานตะไลเหมือนอีกาดำ นี่อีกาดำถึงเอาไว้ พอไม่ได้ข้อมูลเป็นยังไงคะ พอไม่ได้ข้อมูลก็จะเป็นจะตาย เมื่อวานคงด่ากันน่ะไม่อย่างนั้น อีอีบานตะไลเนี่ยมันมานั่งสั่นปากสั่นงงงงงด่าคนนั้นด่าคนนี้ด่าโคตรด่าเงา เอฟ ซี ฝั่งนี้ไปหมดอีสัตว์ เห็นไหมล่ะคะอ๋อตัวมันเองทำตัวมันเองสมน้ำหน้าบอกเลยมึงไม่น่าสงสารเลยมึงไม่มีความน่าสงสารความน่าสมเพชเวทนาเลยเพราะทำไมคนที่เขาดีๆกับมึงมึงด่าหมดเหลือแต่อะไรอ่ะไปบวชห้ายังไม่ถึงห้าวันโดนไล่ออกจากวัดบางช่องก็อะไรอ่ะปลาหีมาเต้นเลยเออไม่ใช่ปลาหีมาเว้าเลยปลาหีมาเว้าเลยแม่นบ่อืมเออพอเห็นไลหน้าไลปุ๊บเป็นไงคะว่ามันกระเทินให้มันกับปลาหีปลาแตดมาเต้นไล่สดซะ <laughs> จักอันใดเป็นอันใด <laughs> กระโพดโพกโมกแตงอืมมากันนึงว่าอย่างกับบวชพ่อหามือบวชทุกปีว่ามันไส้สามโบสถ์เด้ไส้ร้อยโบสถ์ <laughs> เท่าอายุมันน่ะนะแต่แต่ละคนน่ะคิดดูจักอีหยังจักอันใดเป็นอันใดถามว่านางบานมีมีความน่าเชื่อถือไหมทุกคนไม่มีเมื่อก่อนอาจจะมีเมื่อก่อนเนี่ยโอ้พูดจาดีมีหลักมีเกณฑ์มีเนื้อหาสาระแต่ทุกวันนี้ไม่มีอะไรเลยไม่มีถ้าไม่มีไม่มีคอนเทนต์อะไรก็จะไปด่าชัยพลด่าแตนชัยพลแตนครอบครัวพลแตนออกจากครอบครัวพลแตนด่าใครด่าด่าครอบครัวหลาโพด่าต้นตระกูลหลาโพถ้าไม่มีพวกนี้ปุ๊บก็หันวนกลับมาแต่ที่นางขาดไม่ได้ทุกวันที่ไม่เคยพลาดทุกไลฟ์ทุกวันทุกคลิปคือจันสีอาจารย์อีอาจารย์เอ็มหนูนาที่นางพลาดไม่ได้วันไหนโหระพาขึ้นไลฟ์นางก็จะหยิบมาใส่สามวันสี่คลิปทุกคลิปทุกวันเพราะทำไมเพราะอยู่ได้กับคอนเทนต์หาแดกกับคอนเทนต์เมื่อวานสั่นอยู่อย่างเงี้ยด่าคนแล้วทำไมถึงสั่นสงสัยเงินยูออกแล้วไม่ได้คุ้มพอยอดตกเยอะพี่หนูนาจะบอกเลยนะคะ เอฟ ซี พอตอไม่ว่ามันจะเอาหน้าปกของใครก็ตามไม่ว่าจะเป็นชัยพลไม่ว่าจะเป็นยายแตนไม่ว่าจะเป็นลูกชัยพลไม่ต้องเข้าไปดูค่ะไปฟังช่องที่เขาพูดอ่ะพอเขาไปดูแล้วเขามาตอบโต้มันอย่าไปดูให้มัน เพราะเราเห็นแล้วเราอยากรู้ว่าเฮ้ยมันพูดอะไร เราเข้าไปแล้วมันไม่ไม่มีสาระมันด่าอย่างเดียวแล้วเราจะเข้าไปให้มันได้ยอดวิวทำไม อย่าไปดูโฆษณาโฆษณาเพราะมันไม่ได้สร้างสรรค์เลย อ่ะมันไม่ได้สร้างสรรค์ อย่างพวกเราออกมาพูดเนี่ยมาตอบโต้มันพวกเราไม่บิดแน่นอนพวกเราพูดแบบนี้มันพูดยังไงมาเราก็ตอบมันอย่างนั้น อืม มันจะพูดยังไงเราก็ตอบมันอย่างนั้นพวกเราไม่บิดแน่นอนเพราะฉะนั้นมันไม่มีอะไร ตันแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้มันทางตันทำไมมันถึงตันเพราะมันโกหก มันไม่มีความจริงตั้งแต่วันแรก มันไม่เคยพูดความจริงตั้งแต่วันแรกไม่แปลกใจเลยว่าทำไมฟ้ามีตา ทำไมเราอยู่เคียงข้างทำไมเราเนี่ยอยู่เคียงข้างเราแทนที่ มันจะสว่างไสวกลับมืดบอดลงมืดบอดลง ยิ่งหลังจากศาลตัดสิน หลังจากศาลตัดสิน มันก็ยิ่งแสงสว่างอยู่ในตัวมันยิ่งดับลงดับลงไม่ใช่ว่ามันมีความสุข บ้านแตกสลายขาด บ้านมันก็แตกสลายขาด พ่อแม่มันก็ไม่เอาพี่น้องมันก็ไม่เอา มองเห็นภาพไหม มองเห็นภาพไหมเมื่อวานเนี่ย เมื่อวาน ทุกคนเห็นภาพหรือยัง มี ปัญหากับคนในครอบครัว น้อง มีน้อง มีพี่สาวมีแม่มีน้องสาวสี่คนที่นั่งรถไปด้วยกัน ให้กำลังใจกันคนในครอบครัว แล้วอีกาดำล่ะมีใครคะ มีคนนอก มีคนนอก ที่จะไปเป็นพยานเหรอ เออ นั่นไง ได้อะไรแล้วกล้าพูดกับยาย ยายถุยเนี่ยกล้าพูดกับยายถุย ว่า พูดความจริงให้ยายถุยฟังไหมไม่มี แต่คิดดูอ่ะ เนี่ยแค่นี้ มันก็แทบใจสลายแล้วถ้าเป็นเราจริงไหม จริงไหมคะถ้าเราถูกกระทำอ่ะ แต่เนี่ยมันมันอะไรคะมันกระทำเขาเพราะมันฟ้องร้องเขา ฟ้องร้องในคดีอะไรทุกคนพี่หนูนาก็พูดย้ำทุกวี่ทุกวันว่าที่ฟ้องร้องเพราะอะไร น้องมันด่ามัน แล้วทำไมน้องถึงด่า ทำไมน้องมันถึงด่ามันเพราะมันส่งข้อมูลในครอบครัวไปให้ อีบานตะไลอีอัปปีจังไรแม่นอกไส้ด่า ทุกอย่างเหมือนกับอีบานตะไลนั่งอยู่ในเหตุการณ์ ไม่ว่าใครจะไปทำแท้ง น้องคนนี้ไปทำแท้ง พี่คนนี้ไปทำแท้ง น้องคนนี้มีผัวกี่คนพี่ผ่านผู้ชายมาเท่าไหร่ ไปอยู่กรุงเทพ ไปทำมาหากินด้วยกัน พฤติกรรมของพี่ของน้อง เนี่ย อีบานตะไลพูดได้หมด เพราะอีบานตะไลบอกว่า ดิฉัน ดิฉันพูดได้เต็มปากเต็มคำ เพราะลูกสาวดิฉันส่งข้อมูลมาให้นะคะ <laughs> ลูกสาวดิฉันส่งข้อมูลมาให้ดิฉันนะคะ สิ่งที่ดิฉันพูดไปเนี่ยมันคือความจริง เพราะลูกสาวดิฉันพูดเลยว่าคนนั้นทำแท้งไอ้คนนี้ไม่ทำแท้ง เห็นไหมล่ะคะ นั่นคือหลักฐาน